ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขออนุญาตโปรโมทคลิปจากช่อง Donut Dodo นะครับผมก็เป็นการเอาชีวิตรอดจาก Ark Survival Evolved PC Genesis 2 นะครับผมก็จะมีไดโนเสาร์แล้วก็มีสัตว์แปลกๆใหม่ๆมากมายแล้วก็ภาพสวยมากนะครับผมก็สามารถนะครับผมกดที่ปุ่มเครื่องหมายตกใจมุมขวาบนนะครับผมแล้วก็สามารถกดเข้าไปที่ playlist ของช่องนะครับผมและเลือกไปที่ Ark Genesis 2 นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ EP 1 ยัน EP ล่าสุดเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราชมตัวอย่างกันเลยนะครับ
Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter.
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่าง Ark Genesis 2 นะครับผมน่าสนุกกันบ้างไหมเอ่ยก็อย่าลืมนะครับผมกดเข้าไปที่ playlist นะครับผมเนาะแล้วก็กดที่เครื่องหมายตกใจก็ได้นะครับผมเข้าไปดูกันตั้งแต่ EP 1 ยัน EP ล่าสุดได้เลยนะครับโอเคครับผมก็วันนี้เนี่ยผมน้องๆเห็นไหมไอ้แท่งๆที่พี่ปักอยู่ที่ต้นไม้เนาะ มันคือแท่งไว้สำหรับ เจาะ sap เนี่ยผมพี่ต้องการเอา sap เนี่ยผมไปทำน้ำผึ้งวันนี้พี่จะไปจับหอยทากนะผมแล้วพี่ต้องไปทำเค้กก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเค้กไปด้วยกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้พี่เจาะไปแล้วแล้วพี่ก็เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเหล็กแท่งนี้นะครับผมมันอยู่ที่เลเวล นี่ครับผมเลเวล36นะครับผมเราก็ต้องมาเจาะที่ต้นไม้ใหญ่ในป่าเรดวูดเนาะเราถึงจะเจาะได้แล้วพี่ก็จะมาทำ craft รังผึ้งนะผม craft รังผึ้งก็จะอยู่ที่เลเวล นี่59นะครับผมคือที่พี่ต้อง craft รังผึ้ง รังผึ้งเพราะว่าพี่ต้องการเนี่ยผมน้ำผึ้งเนาะ ก็เลยจะต้อง มาเจาะ sap ก่อนเพราะว่าส่วนผสมในการทำรังผึ้งเนี่ยพี่ต้องใช้ sap ในการทำรังผึ้งด้วยนะครับผมแล้วประตูบ้านกูอยู่ทางไหนเนี่ยโอ้ <laughs> หลงหมดแล้วครับผมโอเคหลังจากที่น้องๆนะครับผมทำ sap มาเจาะ sap แล้วเราได้ sap ครบ100อันแล้วนะครับผมเราก็ไป craft รังผึ้งกันเลยนะครับผมรังผึ้งนี่ก็สามารถ craft ได้ในโต๊ะ smithy เนาะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมีสาระแบบล้วนๆนะครับผม ไม่มีมุกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อาจจะมีสอดแทรกไร้สาระบ้างนะผมเอาเลยกูเลย <laughs> ลิบเลยเนี่ยผม โอเค ตอนนี้เนี่ยผมพี่ก็จะมา craft รังผึ้งเนาะตอนนี้พี่ก็ได้เอา sap เนี่ยผมลงมาใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคก็เดี๋ยว craft ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยนี่พี่มีประมาณเท่าไหร่เนี่ย20ประมาณ120อันนะครับผมก็รอ sap มันหยดนะเนาะก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับผมคลิปนี้ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานเนาะ โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราเอารังผึ้งออกมาก่อนเนาะ รังผึ้งเอา sap ออกมาด้วยรังผึ้งออกมาด้วย โอเค อ๋อแล้วก็วิธีการจะทำน้ำผึ้งเนี่ยผมเราก็ต้องหาต้นไม้ใหญ่อยู่ดีเนี่ยผมเหมือนหา sap เหมือนเราไปเจาะ sap นั่นแหละเราต้องหาละเนี่ยเห็นไหมหาต้นใหญ่ๆปุ๊บเราก็วางปั๊บเข้าไปเห็นไหมรังผึ้งก็จะติดแต่ไม่ใช่ว่ามันจะได้น้ำผึ้งเลยนะผมอันดับต่อไปเราต้องไปหา rare flower นะครับผม rare flower เราหาได้จากไหนก็ หลักๆเราก็หาได้จากรังบีเวอร์นะครับผมไม่หลักๆสิ หลักๆเราหาได้จากเอาเจ้า เทริซิโนซอรัสเนี่ยผมหรือเจ้าเล็บยาวเนี่ยผมไปฟาร์ม rare flower เอาเนาะ แล้วก็หรือไม่ก็หาเอาจากรังบีเวอร์ก็ได้นะครับผมโอเคป่ะ ไปครับไปครับ เจ้าเล็บยาวของพี่น่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะผมนี่ไงอยู่ข้างล่างนี้เลย โอเค มาไหนวะโอ้โหทำไมมันตัวหนักงี้เนี่ย <laughs> ดูก่อนโอ้โหอ๋อพี่มีฟาร์ม rare flower ไว้บางส่วนแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยทำไมมันเยอะจัง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอ้แต่มันก็ยังหนักอยู่นะเดี๋ยวพี่ต้องเคลียร์ของก่อนอ่ะ เดินช้าเป็นเต่าเลย พี่เคลียร์ของก่อนดีกว่านะถึงจะเสียดายพวกของที่ฟาร์มมาก็เหอะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟาร์มเพิ่ม โอเคทิ้งไปให้หมด drop เรียบร้อยครับผม ตัวเบาขึ้นเยอะนะครับผมโอเคต่อไปนะผมเราก็หาไอ้ต้น ธูปเนาะที่มันอยู่ตามเนี่ยต้นแบบนี้นะครับผมที่มันอยู่ตามพื้นนะเราก็เกี่ยวขึ้นมาเลยเนี่ยตามส่วนใหญ่ไอ้ต้นแบบนี้มันจะชอบอยู่แถวๆ ป่าโกงกางนะครับผมเนาะ เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ได้มา30อันแล้วแต่ว่าไหนๆพี่ก็ฟาร์มมาเยอะแล้วนะพี่ฟาร์มแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ไปใส่ที่รังผึ้งเลยนะครับผม เพราะว่าการที่เราเอาดอก rare flower เนี่ยผมไปใส่ที่รังผึ้งเนี่ยมันก็จะทำให้ รังผึ้งนี่มันผลิตน้ำผึ้งได้นะผมถ้าเราไม่เอาดอก rare flower ไปใส่นี่มันก็จะไม่มีน้ำผึ้งเกิดมาให้น้องๆนะผมคือผึ้งมันจะไม่ออกไปหาน้ำผึ้งเองแต่ถ้าใน PC เราไปตามป่านะผมไปกดที่รังผึ้งเราจะได้น้ำผึ้งมาเลยเนาะ มันดีกว่ามันจะง่ายกว่าใน mobile นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า mobile นี้เราต้องมา craft เราต้องมารอเวลาใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เนาะพี่ถึงต้องใช้เวลาในการทำคลิปนี้แบบนานมากเนี่ยผมก็ประมาณวันสองวันเลยเพราะว่าไหนจะเรื่อง สะดวกมีเวลาว่างไม่มีเวลาว่างด้วยเนาะมันก็เลยนานหน่อยโอเคมาเราใส่ rare flower เข้าไปเลยนะครับผมมาน้องๆเห็นไหมครับผมว่ามันจะมีการนับเวลานะผม45 นาทีใน45นี้เราจะได้น้ำผึ้ง1ขวดนะครับผม นี่แหละนะครับผมโอเคงั้นพี่ก็คงต้อง on เกมทิ้งไว้เนี่ยผมแล้วก็รอจนกว่าน้ำผึ้งมันจะเสร็จเนี่ย โอเคป่ะ ระหว่างที่พี่รอนะครับผมพี่ก็ไปเล่น Ark PC ด้วยนะครับผมก็ on ทิ้งไว้เนาะโคตรเปลืองแบตเลยนะครับผมมันแบตมากๆเนาะแล้วพี่ก็ได้สร้างรังผึ้งไม่ใช่แค่รังเดียวนะครับผมเพราะว่า sap มันก็ไหลออกมาเรื่อยๆเนาะมันก็มาเยอะอยู่แหละนะครับผม โอเคก็น่าจะได้รังผึ้งน่าจะได้น้ำผึ้งประมาณสัก 3-4 ขวดได้นะครับผมแล้ว2รังโอเคเราได้3ขวดนะครับผมอันนี้3ขวดก็คือพี่ได้เก็บบางส่วนไปบ้างแล้วนะผมพี่กลัวเสียพี่ก็เลยเก็บออกไปจริงๆมันได้หลายขวดเลยแหละ นะครับผมพี่สร้างไว้ทั้งหมดประมาณ4รังนะผมเดี๋ยวเราไปดูรังนู้นรังนู้นนะพี่ยังไม่ได้เก็บเลยเพราะพี่คิดว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บเนี่ยน้ำผึ้งมันจะเน่าพี่ก็เลยเก็บไปบางส่วนเนี่ย นี่ดูดิน้องๆดูดิจากที่พี่รอมานานแค่ไหน <laughs> ไม่ใช่พี่รอนานนะผมต้องบอกพี่เล่น PC จนเพลินจนพี่ลืมนะครับผมแล้วก็กลับมาดูอีกทีแบตก็เกือบหมดพอดีเลยเนี่ยผมก็เลยได้น้ำผึ้งเยอะหน่อยเนี่ยถึงบอกว่ามันต้องใช้เวลานะฮะ โอเค ก็หลังจากที่เราได้น้ำผึ้งนะผมเราก็จะไปทำเค้กกันเลยเนาะ การทำเค้กเนี่ยผม เราก็ต้องเตรียมของบางอย่างนะผมเพราะว่าไอ้เจ้าหอยทากเนี่ย มันกินเค้กนะแล้วถามว่าเราจับหอยทากเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร พี่ก็ยังไม่แน่ใจเนี่ยผมเพราะว่าเราสามารถ มัน drop ซีเมนต์ให้เราเรื่อยๆแหละ แต่ว่า เรา craft ซีเมนต์เองจะง่ายกว่านะครับ <laughs> โอเคงั้นมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะผมตอนนี้พี่มีน้ำผึ้งส่วนผสมเนี่ยผมมันจะใช้ ยาลดค่าสลบนะครับผมแล้วก็แครอทแล้วก็มันแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ sap นะครับผม เนี่ยนะครับผมสิ่งที่มันต้องการเนาะ แล้วก็น้ำผึ้ง2ขวดต่อ1เค้ก1ก้อนนะครับผมโอเคพี่จะใส่ไปเรื่อยๆ อ่าฮะนี่เราได้มาแล้วครับผมเค้กทั้งหมด6ก้อน โอ้ โอเคโอเคก็เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมน้องๆน่าจะเห็นเนาะว่า มันใช้อะไรทำบ้างเนี่ยผมนี่ตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้เค้กมา6อันแล้วนะครับผมถ้าถามว่าเราจับไอ้เจ้าหอยทากนี่มันมีประโยชน์อะไรสำหรับพี่พี่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแต่ว่ามันน่ารักนะครับผมพี่จะจับมาปล่อยไว้ในบ้าน ให้มันเดินกันในบ้านเนาะพี่ชอบดีมันน่ารักดีมันตัวใหญ่ดีนะ <laughs> อะไรน่ารักน่ารักนะครับผมพี่จับหมดนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ เตรียมยาคูณ10ไปแล้วนะครับผมยาคูณ10เนี่ยผมสำหรับน้องๆที่เล่นใหม่เนี่ยผมสามารถหาได้จากถ้ำเนาะลงถ้ำแล้วก็เอา artifact ไปแลกที่เสานะครับผม ก็คนไหนยังไม่รู้ก็ลองไปดูใน playlist ของการลงถ้ำนะผมพี่ก็มีบอกไว้อยู่นะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ของรู้สึกว่าตัวพี่หนักมากไม่รู้หนักอะไรนะก็ไม่รู้ สงสัยหนักอาวุธเนาะเตรียมของไว้ลงดันนะครับผมต้องบอกเลยว่า พี่เตรียมของไว้ลง dungeon นะครับผมเตรียมกระสุนไว้ลง dungeon แต่นะครับผมลง dungeon ไม่ได้ใช้ปืนกลเลยนะผมใช้ดาบซะส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ลูกซองก็เลย กระสุนไอ้นี่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม โอเคมือมันชอบไปปัดโดนจังเลยเฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอกลับไปที่แถวบ้านเก่าเนาะพี่คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนั้นเยอะอยู่เอาคาโน่เอาคาโน่ไปทำอะไรดิโป ไอ้นี่ไม่รังแกเขาไอ้นี่ก็ไม่มี damage เลย ไม่มี damage ก็ยังห้าวอยู่อีกเนาะเองเนี่ยแหม บางทีเนี่ยมันก็ชอบมาดันพี่นะไอ้ดิโปเนี่ยเฮ้ยทำไปเล่นไปมันเคยฆ่าพี่ด้วยการดันนะดันพี่ตกเหวตายนะครับผมสุดยอด <laughs> ไอ้นี่เลเวล190เวลสูง โอเค โอเคเดี๋ยวพี่หาสัตว์ขี่ก่อนเนาะพี่อยากได้สัตว์ขี่แบบพื้นดินน่ะอยากได้สัตว์ขี่แบบพื้นดิน ดีๆเอาเจ้า raptor ลูกพี่ไปดีไหม อ่าฮะ ทิ้งก่อนทิ้งก่อน ไหนเจ้า raptor อยู่ไหนลูก ไอ้หนูมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ หรืออยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะผมหิวน้ำอากาศแถวนี้มันร้อน ร้อนมาก เฮ้ยพี่หาไอ้ raptor มันไม่เจอว่ะ ไอ้ raptor มันหนีเที่ยวอีกแล้ววะเนี่ย พ่อผมอยู่ตรงนี้ ไหน raptor พาพ่อไปจับไอ้หอยทากหน่อยลูก มาได้เลยครับพ่อ ขึ้นมาเลยครับ ไปเลยลูก พ่อครับพ่อตัวหนักไปผมไปไม่ไหวครับ โอ้ไอ้นี่ใช้งานไม่ได้เรื่อง <laughs> เฮ้ยวิ่งไปเองก็ได้โอ้โห ยลูกคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเองก็ได้นะผม เริ่มจากมุมนี้ก่อนเนี่ยผมพี่เคยเจอแถวๆมุมนี้อยู่ตัวหนึ่ง ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้โดนกัดตายไปแล้วหรือเปล่า <laughs> ต้องบอกเลยว่ามัน ไอหอยทากเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ <laughs> อาหารฟรีนะครับผมแถวๆป่านี้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ยผมก็มากัดตัวอะไรก็มากัดนะครับผม แถวนี้มีปะวะ ไม่มีตรงนู้นล่ะ เดี๋ยวแถวนี้มันมีน้ำ อะไรวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมเราโอ้ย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 ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่ทัน อะไรเฮ้ยเอาอะไรเอาเดี๋ยวควักดาบก่อนอุ้ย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 โดน อะไรเทระเบิดไอ้เหี้ย <laughs> ตีลังกาเลยอ่ะ ไหนมีอีกไหม ไม่มีไปครับผมต่อแหมต้องเจอปลาหวดไอ้พวกนี้มันต้องเจอปลาหน้าหวดน้องๆรู้จักปลาแซลมอนไหมครับผม รู้เปล่าว่าปลาแซลมอนมันแปลว่าอะไรเนี่ยผม น้องๆคงไม่รู้สิว่าปลาแซลมอนแปลว่าอะไรมานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังนะผมซาวแปลว่า20นะครับผมส่วนมอนแปลว่าโดเรมอนก็คือแปลว่าโดเรมอน20ตัวนะครับ <laughs> หยอกหยอกเนี่ยผมไหนมึงบอกมึงใน EP นี้มีสาระไงไอ้โดนัท <laughs> เพิ่งไปไหนเนี่ยผมอย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะ <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนนะครับผมแม่ น้องบอกเจอเล่นมุกแบบนี้กูไปดีกว่า <laughs> ว่าไหนวะไม่เห็นเจอสักตัวเนี่ยอะไรดิวโลเหรอดิวโล ดิวโลดิวโล อะไรดิวโลอะไรจะเอา เป็นไงเล่าหงายท้องเลย โอ้ บอกเลยว่าปลาแซลมอนนี่มัน <laughs> ปลาแซลมอนนี่มันไอ้นี่ดีนะแรงดีนะ <laughs> นี่ไงเขามีแต่ลอดใต้ท้องช้างนะผมนี่ลอดใต้ท้องนี่เวลโอ้นี่เวล10เอง เอ้างูอะไรเราโอ้ยไททันโอบัว โดนฉกมันฉก โอ้โห คือมันเวลน้อยไปนะมันเวล10เองอะถ้าพี่จับเนี่ยผมพี่น่าจะจับมันไม่ได้ทำไมถึงจับมันไม่ได้ใช่ไหมครับผม damage ยาสลบของพี่มันแรงนะผมเพราะว่ายิงทีเนี่ยก็ damage เกือบ300แล้วนะผมยิงทีมันน่าจะตายเลยอะ ก็เลยต้องหาตัวเวลสูงๆหน่อยเนาะ แถวนี้มีไหมเนี่ยเวลสูงๆโอ้แมงปอสำหรับคนที่มีปีกแมงปอนะผมแล้วไม่รู้ว่าจะซ่อมมันยังไงนะน้องๆมาฆ่าพวกนี้เนี่ยผมนี่มาฆ่าพวกแมงปอเนาะ เสร็จแล้วนะผมมันก็เหมือนจะแบบเดี๋ยวมันดูก่อนว่าตรงนี้มีไหมโอเคนี่มันจะ drop กระเป๋าแบบนี้มานะครับผมเห็นไหมมันจะได้ปีกมันจะได้ตัวแมงปอมานะผมเราก็สามารถไปซ่อมปีกแมงปอได้เนาะเผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้เนี่ยผมเผื่อแบบเฮ้ยพี่ผมปีกแมงปอพังอ่ะซ่อมไงอ่ะก็เนี่ยแหละตามนี้เลยครับ เนาะ ก็ไม่ยากนะครับ โอเคแล้วพี่ก็วิ่งมาได้พักใหญ่ๆเนี่ยผมประมาณ10นาทีได้ถึงมาเจอเนี่ยผมเจ้าตัวเลเวล50นี้เลือดมี180ไม่รู้มันจะทน damage ปืนพี่ได้ป่ะลองยิงดูเอาเจอให้ อ้าวพี่เล็งที่หัวนะไม่โดนเว้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาไอ้หมูนี่อะไรของมันเนี่ยเฮ้อ เป็นญาติกับช้างแต่หน้าแต่ไม่เหมือนหมูก็ไม่รู้โอเคยิงมาเรียบร้อยครับผมสลบนะฮะ สลบก็บ้าแล้วมันตายแล้วเนี่ยโอ้โหดูมันทน damage ไม่ไหวจริงๆด้วยอ่ะ นี่ก็เวล50แล้วนะโอ้ต้องหาเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย ลูกดอกจิ้มเข้าหัวพอดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเดินหาต่อนะผมอุ้ยกว่าจะเจอ ดูดิพี่ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้เลยอ่ะหาไม่เจอเลยนะผมมันน่าจะโดน กินไปแล้วนะผมแถวนี้โอ้ยยูโรอะไรวะ หมดกันหามาตั้งนานหมดกัน เฮ้ยแถวนี้มีปะเนี่ย โหลถ้าอยู่ก็ส่งเสียงหน่อยเร็ว มีปะวะ อยู่ไหนวะ โผล่ออกมาหน่อยเร็ว หายเกลี้ยงโอ้เจอแล้วเวลเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้260โอเคมันทน damage ปืนเราได้เนี่ยโอ้ยแค่ ไอ้ ซาโค อยา เดี๋ยวมันตายเอ้า ไอ้ซาโคโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมากันเยอะแยะโอ้โห เฮ้ยดูดิตายปะวะน่ะเอางูใจเย็นๆโอ้โหมากันเยอะจัง เอ้าแมลงปอโอ้เอาไอ้งูอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเอามึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมฮึ โอ้ตายไหมนะเอาหอยทากกู ไอ้งูอีกเอ้าโอ้ยอะไรของมึงจะไปกำมันโอ้ยดู มันหดไปในกระดองเลยทีนี้ นั่น ทำไงอ่ะ ยิงไม่เข้าอีกนะผม ยังไงก็ยิงไม่เข้ายิงไม่สลบแน่นอน damage ไม่เข้ามันหดไปอย่างนั้นน่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ต้องรอนะผมเดี๋ยวรอให้มันฟื้นก่อนแล้วกัน เซ็งเป็ดนะครับผม เดี๋ยวตรงนู้นอีกตาโคเดี๋ยวเรากำจัดจุดอ่อนไปก่อนนะครับผม <laughs> ยิงไปตรงนี้นั่นยังไงเรา เป็นไงเรา นี่ไงปืนกลใส่สโคป เจอ ไม่ ยิงไม่ตายดีวะนี่ไงเรียบร้อย เมื่อกี้คงยิงไม่โดนนะครับผม โอ้งูบ้านี่ ยังไงต้องรอเนี่ยผม ก็ต้องรอจนกว่ามันจะฟื้นมาเอ้าไอ้ โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดี ไอ้พวกนี้โอ้จะให้กูจับแบบสบายๆไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ โอ้เอามาอีกตัวมาอีกตัวอะไรมันจะวุ่นวายอะไรขนาดนั้นหรือ โอ้ เยอะแยะไปหมดเนี่ยผม เงินป่าแห่งความวุ่นวายชัดๆรอนะผมรอฟื้น เนี่ยเมื่อไหร่จะฟื้นอะเราอะ มันไม่ได้ฟื้นเอ้ยมันไม่ได้สลบนี่มันเขาเรียกอะไรนะ มันป้องกันตัวนะผมมันหดเข้าไปอยู่ใน ต้องเรียกว่าอะไรอะในหอย นั่นแหละ โอเคแต่เวลต้อง260นี่ถือว่าเยอะนะผม น่าจะใช้ถ้าเราจะต้องใช้คูณ10น่าจะใช้เค้กประมาณ4อัน เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ออกมาสักทีสิลูกรอนานแล้วนะ โอ้ยพวกนี้แหละโอ้ย จะได้ยิงอยู่แล้ว ถ้ายิงทีเดียวก็น่าจะสลบเลยนะผมเพราะว่า damage ปืนพี่ก็ ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ใช้ลูกดอกยาสลบผสมกับไอ้พิษแมงกะพรุนกลายเป็นลูกดอกยาสลบสลบนะครับผม <laughs> นะครับผมมันก็เลยจะแรงหน่อยเนาะ โอเคเลือดมันจะเต็มแล้วเนี่ย <laughs> มึงจะออกมาได้ยังเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล <laughs> รอนานแล้วนะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีธนูเหรอถ้าเกิดเราใช้ ลูกธนูยิงจะได้ไหมมันจะตายไหม ธนูธรรมดากับลูกธนู เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปืนนี้มันอาจจะตายหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะแรงถึงขนาด600เอ้ย600เนาะเพราะเรื่องมันมี600เนาะ damage พี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 200-300 ในการยิงยาสลบใส่มันน่าจะไม่ตาย อะไรหมูนี่มาอะไรอีกอะ พี่จะไม่เรียกมันเป็นช้างแล้วพี่จะเรียกเป็นไอหมูแล้วเพราะหน้ามันเหมือนหมูไม่เหมือนช้างเลย นะครับผม ไอ้นี่เวล100เนี่ยผม ถึงมันจะเป็นญาติกับช้างก็เถอะ แต่ในสายตาพี่มันคือหมูอยู่ดี โอเคฟื้นแล้วครับผมมา โอเคเดี๋ยวเราเอาปืนยิงนะครับผม เดี๋ยวยิงเอายิงตรงไหนดีเป็นตรงนี้ยิงแล้วกันยิงก้นมัน อ้าวยิง เดี๋ยวขอตำแหน่งดีๆโอเคมันต้องทีเดียวยิงก้นมันยิงบับ โอ้ยกูจะยิงกูไม่ได้จะเอาปืนไปฟาดมันปะโถเอ้ยเอาปืนไปฟาดมันทำไมวะเนี่ยโอ้ยกูต้องมานั่งรออีก เอ้ยหัวร้อนเลยตั้งแต่ไอ้พวกงูเมื่อกี้แล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยแล้วดูดอกยิงไปมันสลบที่ไหนแล้วปะโถ เฮ้ย โอเคครับผมรอจนมืดอะเลือดมันจนเต็มจนมันได้คานอะเดี๋ยวพี่ทิ้งระยะห่างมันก่อนยิงสรุปสักทีไอ้โหไอ้หอยทากนี่อะไรเยอะไอ้งูมึงไปไกลๆกูเลยมึงไปไกลๆกูเลยไป อุ้ยหัวร้อนแล้วนะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มืดจนได้คิดดูเอายาคูณ10ไปก่อนแล้วกันเพื่อความเร็วนะครับผมเอากินเข้าไปหนู ดูจากทรงแล้วน่าจะใช้ประมาณ 3-4 อันนั้นใส่พี่จะใส่ไป2อันแล้วกัน โอเค รอไปรออีกเนี่ยผม ไม่รู้ว่าอันเดียวเนี่ยผมมันจะฟื้นเลยหรือเปล่านะผมแต่เราต้องปกป้องมันนะผมต้องคอยปกป้องมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยว จะงานเข้า <laughs> เดี๋ยวจะมีตัวอะไรมากัดมันนะผมรอไป รอก่อนรอก่อนรอก่อน ป้องกันมันไว้นะผมป้องกันมันไว้ เราต้องพยายาม คุ้มครองมัน มันเป็นตัวที่ไม่น่าจะจับยากขนาดเนี้ยแต่มันก็รู้สึกทำไมมันเหมือนจับยากจังเลยวะ <laughs> คนอื่นเขาจับกันง่ายๆมีกูเนี่ยจับยากอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โห ครึ่งนึงแล้วครับผม แล้วกินอะไรก็กินยากยากกินเค้กซะด้วย แต่แค่ <laughs> พี่จะไปปล่อยในบ้านไงให้มันแบบน่ารักน่ารักนะผมอยู่ในบ้านเนาะ ให้มันเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านมันก็ น่ารักดี หนูมืดแหละนะครับผมรอจากเช้าจากเที่ยงเที่ยงจนมืดแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวก่อน โอเคพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะคราฟที่นอนนะครับผมแล้วก็นอนเพื่อเร่งเวลามันแล้วกันเนาะ น้องๆคนไหนนะครับผมถ้าสมมุติว่า เล่นแบบออฟไลน์นะผมสามารถนอนเพื่อเร่งเวลาได้นะผมแต่ก็ต้องกะด้วยนะว่าไอ้พวกนี้มันจะตื่นหรือเปล่าถ้ามันตื่นไวอย่างนี้ก็ไม่แนะนำให้นอนนะครับผมตื่นขึ้นมาอีกทีมันอาจจะตื่นหนีไปเลยก็ได้นะครับผม แนะนำนะผมให้ดูว่าค่าสลบมันลดช้าหรือลดเร็วเนาะแล้วนี่อะไรเนี่ยมันคานก็โหที่ไม่เจอก็ไม่เจอเลย โอ้ได้ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำอ้าวแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วทำไมมันมี cooldown อะไรน่ะ ใส่เข้าไปอีกเอ้าทำไมมี cooldown เอ้าแล้วค่าทีมหายไปไหน เอ้าอะไรวะเอ้า เฮ้ย เอาแล้วมันกินชิ้นเดียวแล้วอีกชิ้นหนึ่งมันไม่กินทำไมมันไม่ขึ้นหลอดล่างงงแล้วเนี่ย อะไรวะ ไอ้เค้กมัน cooldown เหรอเมื่อกี้เนี่ยเค้กมัน cooldown นะผมลองหาย cooldown ดิเนี่ยอะโอเค เอ้าอะไรวะ เดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่อีกอัน เอ้า อ๋อ <laughs> มันบั๊กนะครับผมก็ต้องรอให้ cooldown ก่อนนะครับผม เค้กมันต้อง cooldown แล้วนั้นก็เราก็ใส่ทีละชิ้นแล้วกัน โอเคนะครับผมสำหรับออฟไลน์นะครับผมต้องย้ำนะออฟไลน์นะครับผมที่ไม่ได้เล่นออนไลน์นะออฟไลน์นะผมสามารถวางที่นอน แล้วก็นอนเพื่อเร่งเวลานะครับผมค่าหิวค่าน้ำเราจะลดตามเวลานะครับผมพอเราตื่นขึ้นมาปั๊บเห็นไหม มันจะมืดนะผมก็แสดงว่าเวลามันไวขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูซิว่า ไอ้เจ้านี่มันกินไปถึงไหนแล้วโอเค มันกินไปแล้วนะผมแล้วเราใส่อีกอันนึงนะผมมันน่าจะหิวแล้วล่ะพี่ว่า เดี๋ยวเรารอไอ้เค้กนี่มัน cooldown เสร็จก่อนนะครับผม ช้าจริงๆ เร็วๆสิ เร็วๆสิ เอายัง เอาเร็วสิ ช้าช้า โอเค เรียบร้อยครับผมในที่สุดมันก็กินไปแล้ว <laughs> นะครับผม โอเคเราจับเจ้าหอยทากได้แล้วนะผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพามันกลับบ้านเนาะเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปเลยแล้วกันเนาะนี่คลิปมันก็เดินมาหลายนาทีแล้วนะครับผมไปกลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับผมแล้วตอนนี้พี่ก็กลับมาอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วไม่ได้จับมาแค่ตัวเดียวนะผมจับมาถึง2ตัวเลยนะผมไอ้ตัวที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละก็จับมาเนี่ยแหละ <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมเราก็ มีหอยทาก2ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็ปล่อยมันแล้วก็พี่จะปล่อยให้มันเป็น wandering ไปนะครับผม แล้วก็กด stop ให้มันเดินไปไหนดูซิตัวนี้มันเอาอะไรออกมาบ้างเราคุยอย่างไปนู่นไปขยับไป ไหนอะไรนี่อะไรซีเมนต์ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ชื่อซีเมนต์วะ มันแต่หน้าตามันเหมือนซีเมนต์นะครับผม ก็ไม่รู้มันไปทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไปทำซีเมนต์นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ เดินกันให้ทั่วนะผมแล้วก็ในบ้านมีโดโดอีกตัวหนึ่งเนี่ย โดโดตัวนี้ก็ค่อนข้างตัวใหญ่เนี่ยผมเดี๋ยวไว้ผสมพันธุ์ให้มันลองผสมให้มันกลายเป็นโดโดตัวใหญ่ดูนะครับผม โอเคก็ บ้านหรรษาของเราก็มีหอยทากทั้งหมด2ตัวแล้วก็โดโด้1ตัวนะผมแล้วข้างนอกก็มีพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆนะครับผม โอเคบ้านน่าอยู่ขึ้นมานิดนึงนะผม มีหอยทากนะผมก็สำหรับคนไหนนะผมอยากจะมาตกแต่งบ้านเนาะพี่ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะผมมันก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้งานอะไรได้แล้วก็จับยากด้วยนะผมเพราะท่านต้องใช้เค้กแต่พี่คิดว่าความน่ารักก็เอาไปเต็ม80เต็ม100นะครับผม100เต็ม100ต้องเป็นตัวนาคนะผมสำหรับพี่นะ <laughs> โอเคครับผมก็มีประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมป่ะปิดคลิปกันดีกว่าครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับเจ้าหอยทากนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผม EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะผม Ark Genesis 2 นะครับผมสามารถกดไปที่ playlist หรือไม่ก็กดไปที่เครื่องหมายตกใจมุมขวาบนได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you.